ฤาษีนะ ท่านฤาษีละฮาลีวะ
เนี่ย
เราจะอู้ถึงร้านเหรอ
ยาวตัวก็
เดี๋ยวอาซื้อเลยพลอนู้จำคนเนี้ย
อาชีพเดี๋ยวคือตัวกู
อ๋อ
เดี๋ยวคือคือตัวเหี่ยว
อ๋อ ทุกคนท่านฤาษีบอกว่าน้องทาสานกับพี่ยมไปตักน้ำนะให้ท่านฤาษีนะเขาท่านฤาษี
อาชีพมาเนี่ยอาชีพกับไทยเฟ้ย
อ๋อทุกคนท่านฤาษีบอกว่าถ้าไม่ทำ จะโดนนะคืนนะทุกคน
อาชีพละ หนักกินกึ่ง
มี คนท่านฤาษีบอก คนน้องทาสานนี่ดื้อมากเลยนะคุณ ชี้ไอ้ซื้อให้จีแหละ
นี่มาฮะ
อ๋อ ตักน้ำเยอะเหมือนกันนะพี่ๆนะไปแบบกลับมาก็ต้องไปอีกไปอีกไปอีกถึงถึงเย็นนะเหมือนน้องทาสานกับพี่ยมกับไปทำอะไรท่านฤาษีหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆนะ คนผมเป็นนะผมขอปรับกล้องก่อนนะ แล้วนู้นจะกันนะปีบา
ไม่ไม่ได้
กล้องผมนะ
ตั้งกูเลย
มีมี ไม่นะทุกคนผมขอปรับกล้องก่อนนะ จะได้เห็นท่านฤาษี ท่านฤาษีบอกไม่มีอะไรต้องกลัวกลัวทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งนะว่าแต่นู่นขี้นุ่ยดีกว่าหมอ
เนี่ย
คนผมบอกว่าผมไม่ได้เจอท่านมาก็สองสามเดือนเลยนะท่านบอกใช่ นะอุ้ยเหรอ
มากูอย่าบอก
อ๋อ
มากูแล้วก็นอกจากนี้
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพี่พี่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะก็ดู ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ทุกคน วันเนี้ยผมรู้สึกดีมากที่จะมาหา น้องทาซานนะที่ท่านฤาษีนะที่อยู่กับท่านฤาษีนะแต่ไม่รู้ว่าวันเนี้ยจะเจอน้องไหมนะ ผมอะ รู้สึกคิดถึงน้องมากนะที่ผมไม่ได้มาหาน้องก็เกือบ หลายเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วที่ไม่ได้เจอน้องนะล่าสุดก็เจอน้องตอนอยู่บ้านพี่แฟงนะ ที่อยู่กับพี่ยมนะพี่นะ คือทุกคนก็วันนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงละบรรยากาศก็ฟ้าครึมๆนะพี่ๆนะ ฟ้าก็ครึมๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอน้องไหมถ้าเจอน้องก็ดีใจนะผมก็จะ ไปนั่งเล่นกับน้องนะถ้าเจอถ้าถ้าไม่เจอน้องก็ต้องขอตัวพี่ๆนะแต่ท่านฤาษีอาจจะอยู่ก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่าผมรบกวนท่านหรือเปล่านะ ก็เพราะว่าผมนานๆผมมาทีนะปกติก็เห็นพวกพี่พิมพ์พวกพี่แฟรงค์พวกน้องน้องนันนะ มาหานะผมก็ได้ไม่หาสักทีนะก็วันนี้ผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะว่าท่านฤาษียังอยู่หรือเปล่าทุกคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปนะคุณดูขอขอบคุณพี่ๆนะที่ไม่กดข้ามโฆษณาพวกผมนะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณาพวกผมนะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้พวกผมอีกช่องทางหนึ่งพี่ๆนะทุกคนก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่ให้กำลังใจผมตลอดนะคุณดูเพราะทุกคนวันเนี้ยผมอ่ะจะพาพี่ๆมาดูนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะไปละเพราะฝนมันจะเริ่มตกแล้วเพราะฟ้าเริ่มมืดแล้วทุกคนมาไปครับไปครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันว่าท่านฤาษีจะอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ต้องขอตัวพี่ด้วยนะผมจะไปครับ อ๋อโอเคครับทุกคน เนี่ยมันเป็นเวลามืดเริ่มเจอเขาเรียกว่านะ ฝนมันคุมไปทั้งเลยนะทุกคน ฝนเริ่มมืดลมแรงเริ่มแรงแล้วพี่นะ ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมนะ ผมจะขอล้างหน้าล้างตา รู้สึกแบบร้อนมาก มันก็หนาวเหมือนกันนะพี่ๆนะ วันนี้ก็น้องหนุ่มก็ไม่ว่างนะผมว่าจะพามาหาน้องตาสาหน่อยน้องหนุ่มก็ไม่ว่างนะ น้องหนุ่มไปโรงเรียนนะไปสอบนะ แต่แต่ผมมัธยมยังไม่ได้สอบนะพี่นะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะพี่นะ น้ำนี่ใสมากนะเย็นมากเลย ผมรู้สึกแบบว่า <coughs> ไม่ได้กลับมาตรงนี้ก็รู้สึกแบบน้ำมันจะเย็นขึ้นใสขึ้นนะแต่ถามว่าน้ำมันเยอะขึ้นไหมก็ไม่เท่าไหร่นะพี่นะ คือน้ำไม่ได้เยอะขึ้นเหมือนน้ำมันจะลดลงเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ฝนมันจะตกแล้วนะพี่นะ คือฝนมันไม่ได้ตกแล้วคือแบบมันแห้งแล้งแล้วพี่นะ คน ฮ่าร้อนมาก โอเคทุกคน ดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศโดยรวมนะ คือนะฝนมันเริ่มตกแล้วเรามาถึงปุ๊บคือฝนมันเริ่มตกเลยนะ น้ำก็ไม่ได้น้ำก็ใสนะ น้ำนี่ใสทำมากินได้ไหมกินได้แต่ผมไม่ขอกินนะพี่ๆนะเพราะว่า ผมมีน้ำอยู่นะทุกคนดู น้ำใสสะอาดมาก แต่น้ำพวกนี้มันถามว่าปลอดภัยก็ไม่ได้แน่ใจเหมือนกันนะ นี่บรรยากาศคือผมเดินมาในฝนนี่เหมือนจะตกแบบเป็นเม็ดแล้วนะพี่ๆนะ ทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม ไม่มีพระอาทิตย์เลยนะ ไม่มีดวงพระจันทร์เลยดวงอาทิตย์ คือมันมืดไปหมดเลยนะถามว่ามืดมันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะพี่ๆนะ โอเคทุกคนไป เราจะไปเลย ผมไม่ได้มาหาท่านฤาษีนานละก็อยากจะมาหาท่านฤาษีบ้างนะ ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะ <coughs> ถามว่าทำไมผมไม่ไป ถ่ายตรงนู้นถ่ายธรรมชาติผมผมคิด ผมไม่ได้ขี้เกียจนะคือแบบเรามาถ่ายแบบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบเดินนะเพราะว่ามาปุ๊บจะได้เจอท่านฤาษีแล้วก็เดินเข้าไปกราบท่านฤาษีนะพี่ๆนะ เนี่ยลมเริ่มแรงแล้วเนี่ย เห็นไหม ลมเริ่มแรงเราเดินเข้ามาถึงปุ๊บลมเริ่มแรงแล้วนะ ท่านฤาษีน่าจะอยู่นะ เขียนแล้วเข้ามา หนาวขนลุกเลยเฮ้ย ขน ขนลุกเลยหนาวขนลุกเลยแปลกๆ ทุกคนดู มันเป็น บรรยากาศก็โดยรวมก็รู้สึกขนลุกหน่อยนะเพราะว่า ยังเราเดินขึ้นมาก็ลมพัดก็ขนลุกนะพี่ๆนะ โอเคทุกคนไป พี่ไปเที่ยวกัน ไกลถึง ไปทุกคนดู ทุกคนท่านฤาษีอยู่ โอเคทุกคนนะ นี่นะท่านฤาษีก็อยู่นะ ทุกคน
你黑的吗？
นี่แฮร์รี่ท่านฤาษีสวัสดีครับ
你非常辛苦了。
ฮะ อะไรนะครับท่าน นี่แฮคือน้องทาสานหม้อ
啊，这里的皮，
อ๋อทุกคนน้องทาสานไป
要是他这个。
อ๋อทุกคนน้องทาสานไปตักน้ำนะ โอเคครับท่าน ผมได้รบกวนท่านไหมครับ
บ้านเรามีบ่
โอเค คนท่านบอกไม่เป็นไรนะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้าไปกราบท่านฤาษีนะ ท่านฤาษีละฮารีวะ
เนี่ย
เราได้พูดถึงร้านเหรอ
要我这个咯，
เดี๋ยวอาซื้อเลยพลอนู้จำคนเนี้ย
啊，这里两个都不够，
อ๋อ
你可你去到有。
อ๋อ ทุกคนท่านฤาษีบอกว่าน้องทาสานกับพี่ยมไปตักน้ำนะให้ท่านฤาษีนะเพราะท่านฤาษี
啊，这毛呀，啊，这个排水。
อ๋อทุกคนท่านฤาษีบอกถ้าไม่ทำ จะโดนนะคืนนะทุกคน
啊，这个那几个？
มี คนท่านฤาษีบอก คนน้องทาสานนี่ดื้อมากเลยนะคุณ ชี้ไอ้ซื้อให้จีแหละ
นี่มาฮะ
อ๋อ ตักน้ำเยอะเหมือนกันนะพี่ๆนะไปแบบกลับมาก็ต้องไปอีกไปอีกไปอีกถึงถึงเย็นนะเหมือนน้องทาสานกับพี่ยมกับไปทำอะไรท่านฤาษีหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะ ทุกคนผมเป็นนะผมขอปรับกล้องก่อนนะ แล้วนู้นจะกันนะปีบา
ไม่ได้
เก้าโมงนะ
到
มีมี เออทุกคนทุกคนปรับเข้ามา ได้เห็นท่านฤาษี ท่านฤาษีบอกไม่มีอะไรต้องกลัวกลัวทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งนะว่าแต่นู่นคิดนู่นอีกาหมอ
เนี่ย
คนผมบอกว่าผมไม่ได้เจอท่านมาก็สองสามเดือนเลยนะท่านบอกใช่ นะอุ้ยเหรอ
บ่กู้อย่าบ่
อ๋อ
นะกู้แล้วก็นอกจากนี่
ครับ ครับท่านฤาษี
ว่าน่ะได้มีเว้ย
อืม
นอกจากอ่ะ
นี่ ท่านท่านฤาษีบอกว่าไม่ต้องห่วงนะท่านฤาษีอยู่ดีสบายดีนะบอกผมมากกว่าว่าต้องดูแลตัวเองอะ เรื่องเรียนเรื่องอะไรนะพี่นะ ท่านฤาษีชอบทักเรื่องเรียนผมแล้วก็ก็ดี เพราะเดี๋ยวนี้ผมก็ ถามว่าไปเรียนไหมก็ไปนะไปทุกก็ ไปสักสามสามสี่วันก็หยุดวันหนึ่งนะพี่พี่นะ ทุกคนคิดถึงน้องสาวมากแต่วันนี้น้องสาวไปตักน้ำให้ท่านฤาษีอยู่นะ ท่านฤาษีบอกนะพี่นะ เอาได้เลยเอาได้เลยใหญ่เลยอ่ะ
จ้า
เออ
เออ เดี๋ยวมึงวันนี้
โอ้โหไปตั้งแต่เช้ายังไม่กลับมา
บ้ากระตัวอ้าวบ่
โอ้ทุกคนไปตั้งแต่เช้ายังไม่กลับมาเลยนะ อ๋อเอาได้หน้ากินนะเอานมา นมาทำโทษเอาได้เหรอ
ที่ตื้อที่คือรอที่ออก
อ๋อ ทุกคน
ที่รักกี่คือ
ท่านฤาษีบอกว่า ให้ไปตักน้ำดีๆไม่ชอบต้องใช้กำลัง ต้องใช้คำขู่นะถ้าไม่ถ้าบอกว่าถ้าไม่ไปตักนะคืนนี้ไม่ต้องไม่ต้องนอนกันแน่ได้นั่งสมาธิทั้งคืนแน่ เขาก็เลยรีบไปนะเพราะว่าท่านฤาษีบอกว่าตักน้ำมามาใช้นะ น้ำนี่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่มันทำแบบมันกินไม่ค่อยได้นะเพราะมันเป็นน้ำขุ่นๆนะพี่ น้ำมันขุ่นนะพี่นะ เดี๋ยวตัวที่ก็จะซื้อบอตลาคิลาลีซื้อนอกว่าซื้อบอ
เนี่ย
ของท่านฤาษีนี่ไปอยู่สูงมากเลย ไปอยู่อย่างสูงเลยพี่นะทุกคนดู ไปดูอยู่ในโคตรสูงเลยพี่นะ ฮ่า อันตรธานยังไม่ได้ลงมานะก็ไปนานแล้วนะ ไม่รู้ไปทางไหนขึ้นไปทางไหนกันแน่นะ ดอกซื้อนี่มาเลยแต่เลย
อ๋อ
เอาซื้อนี่มามาตัดตัดนะ
ถึงเลย
เออ
เทโพเทโม
ฮะ
ถึงนี่มึงแล้ว
มีบอกว่าซื้อนี่มาดื้อเลย ตาดื้อนี่หม้อเอาซื้อนี่ไปเลย
นี่ที่ขวา
อ๋อผมถามว่าใช้อะไรตั้งแล้วเขาจะบอกใช้กะละมังนะ กะละมังที่น้องตาสันเอากลับมาจากบ้านนะมันเป็นกะลอนนะว่าเออน่าจะเป็นกะลอนเอาไว้น้ำกินนะ ถ้าว่ากินได้ก็กินได้น้ำเนี่ยแต่มันถามว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เอาไว้ล้างหน้าอาบน้ำนะน้องจะ ถ้ารู้สึกว่าน้องไม่ค่อยอาบน้ำนะ ทุกคนก็แบบรู้สึกผมก็แบบเนี่ยคิดถึงน้องตาสานก็อยากจะมาหาแต่น้องตาสานไม่อยู่นะพี่ๆนะ ทุกคน <sighs> ไม่รู้จะคุยกับท่านฤาษีนะ
那我没啊。
เอออย่าอย่าแค่โคกว่าน้องตาซานจะมิงหรอ เอ้
这给了哈喽，你给了给了，你听吧。
อ๋อผมท่านเราทำน้องท่านรู้สึกว่ายังไม่ได้กลับมาหรอมั้งน่าจะไปดึกเพราะมันไปข้างบนนู่นนะ น้ำสะอาดอยู่ข้างบนนู่นเลยนะพี่ๆนะ ถ้าจะดูมันต้องเย็นๆอ่ะเรามาผิดเวลานะพี่ๆนะ น้องตาซานเพิ่งไปไปไม่ได้นานเลยนะ เรามาช้าไปหน่อย ที่นี่ก็ลมเย็นสบายดีนะ ลมเย็นสบายน้ำก็เย็นนะบรรยากาศก็ดีแดดกำลังออกเลยนะพี่ๆเมื่อกี้นี้เข้ามาปุ๊บนี่แดดนี่มืดตึ๊บเลยนะพี่ๆนะ
那我没的啊，
โอ้ย
没嘞，对不？
ยทิ้งอ่ะเออยจะทิ้งอ่ะดอก เอาได้เลยคือเฮน่ะ ตาอ้อเนี่ยเอาได้เลยชุกแกเหรอ
没嘞，
ตาอ้อเนี่ยมั้ง
哦，没了，
ทุกคนผมเรียกผลไม้ไม่ถูกนะ ผมเรียก
他记得咋的？
มีมีมี ใช่ใช่ครับ มีเยอะ
老爸，也对哦。
อ๋อท่านฤาษีบอกท่านไม่ค่อยกินนะ ท่านกินแต่พวกผลไม้นะ อ๋อท่านถึงเอามาท่านก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะให้พวกเขากินนี่นะ นอนทานก็ต้องไปหานะ พวกกล้วยพวกอะไรแถวๆนี้มันก็มีนะ พวกกล้วยของป่าพวกผลไม้ป่านะทุกคนนะมันก็มีให้พี่ท่านฤาษีนะแต่ท่านฤาษีบอกว่า มันต้องขึ้นไปไกลนะ อ๋อทุกคนนั่นไงที่เราจะสารนอนประจำนั่นตรงนู้นอ่ะใช่ตรงนั้น เราสารนอนประจำเลยนะพี่นะ ตรงนั้นแล้วก็ข้างบนนู่นอ่ะมันจะเป็นมีบ้านกระต๊อบหนึ่งนะที่เราจะสาไปสร้างนะพี่พี่นะ เออไอ้เราถือไว้แต่บ่ ก็ถือไว้แต่พระใหญ่นี่ก็ก็แค่แต่บ่วะ
嗯。
大我没来就地，
อืมทุกคน
我这还就了。
มีมี ทุกคนท่านท่านท่านฤาษีบอกว่า ถ้าไม่มีก็รีบกลับเพราะว่าฝนมันจะเริ่มมานะ เดี๋ยวเรา
你老，
ฮะ
来就个黑里。
มีมีมีโอ้โหเดี๋ยวมั้ง ทุกคนท่านฤาษีบอกรีบกลับไปแล้วเดี๋ยวฝนมันจะมาแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไม่ได้นะก็จริงนะทุกคนเพราะผมจอดผมเดินมาก็ไกลเหมือนกันนะ รถก็อยู่นู่น ดูธรรมชาติดิทุกคนธรรมชาติก็สวยมากๆแดดนี่กำลังออกเลยพี่นั่นนี่ ถามว่าแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์ไหมอุดมนะเมื่อกี้ผมเดินผมกำลังเดินมานี่เห็นนกตัวเบลเลอร์นะบินผ่านเป็นนกเหยี่ยวนะพี่พี่นะ บินมาเกาะแถวๆเนี่ยแถวๆตรงนี้แหละ แถวที่ท่านฤาษีนั่งนะ โอเคทุกคน ก็เกิดอย่างกี่ชัว
เออ
เออเกิดอย่างกี่ชัวก็เกิดอย่างให้คือเอาได้แล้วซาวะ
อี
มี นี่คนคนผมว่าผมก็ต้องขอกลับก่อนนะ เพราะท่านฤาษีบอกว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกนะเดี๋ยวผมจะกลับไปนะทุกคนโอเคทุกคน เดี๋ยวผมอะ จะขอกลับท่านฤาษีสักแป๊บนึงนะ เรื่องขอเก็บครับพี่นะ มันจะบอกรีบกลับไปแล้วเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวน้ำมันจะ ถามว่าไงฝนเดี๋ยวนี้ฝนตกนี่น้ำแรงมากเลยนะพี่พี่นะ น้ำนี่คือแรงมากๆเลยนะพี่พี่ โอเคยกี่ชัวฮาเลยกี่บ่สวัสดีครับ โอเคทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ เพราะว่าถ้าฤาษี ต้องบอกว่าต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกหนักเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมนะพี่ๆนะทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ